สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพรพิมลคำแสน ชั้นม สี่ทับหนึ่งนะคะ
สวัสดีครับผม นายพงษ์พัฒนาปัญญาใสม สี่ทับสามเลขที่เจ็ดครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนางสาวจริยาพงษ์รู้นะคะ ชื่อเล่นชื่อขิมค่ะ อยู่ชั้นม ห้าทับห้า
สวัสดีครับผมนายกฤษดาบุญภาพม สี่ทับสามเลขที่หนึ่ง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสศิชัดกุลทศเลขที่สามสิบสองชั้นม สี่ทับสองค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายเทพเทวากุลมา นักเรียนมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับห้าเลขที่สอง
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อนางสาวณัชชากุลโต อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับหกเลขที่สิบเจ็ด
นางสาวดิชาพรชนะรานะคะม สี่ทับสองค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวลิศราจรุงพันธ์ม สี่ทับสองเลขที่สามสิบแปด
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพนิพิชชาพงษ์ไพฑูรย์อยู่ชั้นม สี่ทับสองค่ะ
ดิฉันนางสาวพนิชากมคูลชั้นม สี่ทับสอง
ดิฉันนางสาวคอรินาวินเดียสี่ทับสองค่ะ
สเปคที่ชอบเหรอคะ ก็จะเป็นผู้ใหญ่กว่าค่ะ ดูน่าเชื่อถืออย่างนี้ค่ะ
ขาวสวยนิสัยดีเรียนเก่งครับ
เป็นคนไม่มีสเปคค่ะ ถ้าชอบก็คือใช่เลยค่ะ แล้วก็อีกอย่างก็รวยด้วยก็ดีค่ะ
ชอบผู้หญิงตัวเล็กครับ สวย ขาว
ชอบคนน่ารักอบอุ่นอ่อนไหวแล้วก็รักสัตว์ค่ะ
ก็ชอบคนที่สูงกว่า ดูเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ดูแลเราได้
ชอบคนที่มีความคิดเป็นผู้ใหญ่ค่ะ
ก็ไม่มีสเปคตายตัวค่ะ ถ้าเราคิดว่าเราอยู่กับคนคนนั้นแล้วเราสบายใจก็โอเคแล้วค่ะ
ไม่มีสเปคที่ตายตัว ถ้ารู้สึกว่าชอบใครก็คนนั้นแหละ
ชอบผู้ชายสูง ยิ้มมีเสน่ห์ แล้วก็ความคิดโตเป็นผู้ใหญ่ สูงกว่า แล้วก็อยู่ด้วยกันแล้วสบายใจอะไรแบบนี้ค่ะ
ชอบผู้ชายที่อายุมากกว่าสูงกว่ามีความผู้ใหญ่เล่นกีฬาหรือเล่นดนตรีแบบจอห์นนี่ซอก็ได้ค่ะ
ชอบคนสูงกว่าแล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่กว่า
ถ้าเราจับได้เราก็จะเลิกเลยค่ะ แค่นี้แหละค่ะจบค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผมก็จะทำเป็นไม่รู้เรื่องนะครับอืมผมก็จะปล่อยเขาไปมีคนใหม่แล้วเขามีสักพักแล้วเขาก็กลับมาผมเองอะครับ
ไม่จัดการเลยค่ะ ก็เลิกเลย นั่นแหละค่ะ ก็เลิกไปเลยสิคะ
ผมเดินออกมาครับ ผมไม่อยากเป็นก้างขวางคอเขาปล่อยให้เขาไปเจอคนที่ดีกว่าผมครับขอบคุณครับ
เอ่อเก็บหลักฐานค่ะ หลักฐานที่เขานอกใจ แล้วก็ค่อยๆพูด ค่อยๆถามหรือให้เขาสารภาพออกมา แต่ถ้าเขาไม่ยอมสารภาพออกมาเราก็แบบเอาหลักฐานขึ้นมาโชว์เลยว่าเออเรารู้ว่าเธอนอกใจเราแล้วก็เคลียร์กันเลยค่ะว่าแบบทำไมถึงทำแบบนี้มันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างแรกเราก็จะต้องคุยกันก่อน ต้องลองปรับความเข้าใจกันดูครับว่าที่เขาเลือกไปเพราะว่าอะไร ที่เขาเลือกที่จะมีคนอื่นเพราะอะไร ผมไม่รัก
รู้สึกเสียใจมากๆค่ะ
ค่ะ สิ่งแรกที่เราต้องทำเลยก็คือระงับอารมณ์ของตัวเองนะคะ แล้วก็คุยกับเขาให้เข้าใจโดยการใช้เหตุผลค่ะ
คงต้องเลิกกันไปแล้วก็ขออย่าได้ยุ่งเกี่ยวกันอีกเลย
ก็เลิกเลยค่ะ เพราะว่าเขาทำให้เราหมดความเชื่อมั่นในตัวเขาแล้วค่ะ
ก็จะถามหาเหตุผลเขาก่อนค่ะว่าทำแบบนี้ทำไมแล้วก็จะบอกเลิกเขาค่ะ
คุยกับเขาให้รู้เรื่องค่ะว่าเราทำแบบนี้แล้วก็บอกเลิกเขาค่ะ
ไม่เคยมีอารมณ์ทางเพศอยู่แล้วค่ะ ก็ไม่ได้จัดการอะไรค่ะ
ผมก็ไม่ทำไงเลยครับเพราะว่าส่วนมากผมก็ไม่มีอารมณ์ทางเพศนะผมเล่นแต่เกมเล่นแต่โทรศัพท์
ค่ะการจัดการที่ดีคือการช่วยตัวเองนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ไปเดือดร้อนใครค่ะ แล้วก็มันเป็นสิทธิ์ของเรานะคะ แล้วก็ไม่ได้ไปเดือดร้อนใครค่ะ นั่นแหละ
คือเชื่อตัวเองครับ
ก็หาอะไรทำเบี่ยงเบนความสนใจเบี่ยงเบนความรู้สึกค่ะ
ส่วนมากก็จะเล่นเกมกับเพื่อนครับ ก็จะได้หายเลย หายเลย หายเลย
เล่นกีฬาหรือออกกำลังกายค่ะ
คงต้องหาอะไรทำสักอย่างค่ะ เพื่อจะหลีกเลี่ยงนะคะ การมีอารมณ์ทางเพศของตัวเองค่ะ
ก็คงหากิจกรรมอื่นทำ
ออกกำลังกายดูซีรีส์หรือไม่ก็ฟังเพลงอะไรแบบนี้ค่ะ
หากิจกรรมอย่างอื่นทำแทนค่ะอย่างเช่นดูหนังฟังเพลงดูซีรีส์ค่ะ
หากิจกรรมอื่นทำค่ะ